โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมรับสอนส่วนตัวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยหรือต้องการที่จะสอบถามอะไรนะครับ สามารถเข้า Discord ด้านล่างมาได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้าง Tool และ Accessory นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่การสร้าง Tool ก่อนเนาะ เราจะเริ่มมาที่การเพิ่มเจ้า Tool เนาะ นี่ปุ๊บ แล้วทีเนี้ยเราก็สร้างเจ้า part ขึ้นมาเนาะ อย่างนี้ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ซึ่งใน Tool นะ มันจะต้องมี part ที่ชื่อว่า handle แบบนี้เนาะ ไอ้เจ้าเนี่ยคือ มันจะเป็นสิ่งที่เราจะเอาไว้ถือเนาะ โอเคครับผม พอเราได้สิ่งที่ถือแล้วเนี่ย อย่างเช่นผมจะทำเป็นร่มเนาะ ร่ม ผมก็จะทำ part ที่เป็นแท่งยาวๆเนาะ ศูนย์จุดห้า สี่ ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ โอเค ทีนี้นะครับ ก็สร้างอีกอันนึง อันนี้เราจะสร้างเป็นตัวร่มเนาะ แล้วก็เป็น สี่ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ สี่ แล้วกัน อย่างนี้ให้มันใหญ่ๆ แล้วก็เซตให้มันอยู่ข้างบน ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ได้ไหม โอเค ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เราจะต้องปรับเจ้า handle นะ ให้มันเล็กๆ อย่างนี้ เวลามันถือนะ มันจะถือตรงเจ้าเนี่ยเนาะ เล็กๆเนี่ย เราก็ปรับ transparency เป็นหนึ่งด้วยเนาะ มันจะได้ซ่อนไว้ ทีนี้ครับ พอเราได้ร่มแล้วใช่ไหม สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมานะครับ จะต้องเอาทุกอย่างเนี่ยไปใส่ใน handle นี้ เพื่อที่มันจะได้ง่ายต่อการใช้งาน ซึ่งวิธีต่อมานะครับ เราก็ทำการคลุมทั้งหมดเนาะ เราจะต้องโหลดปลั๊กอินก่อนเนาะ ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ชื่อว่า building tool by เอฟ สาม เอ็กซ์ เนาะ เรากดตรงนี้เนาะ แล้วกด manage plugin เนาะ แล้วก็ search หา building tool เนาะ แล้วก็โหลดมาตัวนี้ ซึ่งเราจะใช้เจ้านี้นะครับ ตัว F เนี่ย เราจะ weld to last เนาะ ให้มันเชื่อมกัน โอเค ทีนี้นะครับ พอมันเชื่อมกันแล้วอะ เราลองเล่นดูเนาะ อ่ะ เห็นไหม อันนี้คือเราหยิบมาแล้วนะ ก็อันนี้คือวิธีการทำ tool เนาะ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเขียนสคริปต์ใส่ เวลาเราเอ่อกางร่มใช่ไหม เราให้โหลดสูงแล้วกัน ทีนี้เราจะใส่เป็น local script แล้วกันเนาะ โอเค player เท่ากับ game get service player จุด local player อย่างนี้เนาะ ทีนี้พอเราได้เจ้า local player มาแล้วเนี่ย เราจะทำการดึงเจ้าตัว tool มาก่อนเนาะ tool เท่ากับ script จุด parent เนาะ ทีนี้ครับ เราจะ ทีนี้นะครับ เราจะ tool จุด equip ก็คือเราสวมใส่ ก็คือเราถือนั่นเอง พอเราถือเนี่ย เราจะเขียนฟังก์ชันรับเนาะ แบบนี้ เราก็จะดึง character เนาะ local character เท่ากับ tool จุด parent เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราใส่แล้วอะ parent ของ tool อะ มันคือตัวละครของเราเนาะ โอเค โอเคนะครับ พอเราได้ character มาใช่ไหม ทีนี้เราก็จะดึง humanoid เนาะ humanoid เท่ากับ character find first child humanoid นี่เนาะ นี้นะครับ เราก็จะเซตเจ้านี้เป็น humanoid อย่างนี้ แล้วเราก็ humanoid จุด jump height เราจะเซตค่าเริ่มต้นไว้ก่อนเนาะ default jump เท่ากับ ศูนย์ พอเราเข้ามาเนี่ย เราจะเซตให้ Default jump เนี่ยมันเท่ากับ humanoid จุด jump height อย่างนี้ ซึ่งเราต้องเช็คก่อนนะว่ามันมี humanoid ไหม ถ้ามีก็ค่อยเข้ามาทำอย่างนี้ โอเค พอเรา humanoid จุด jump height แล้วเนี่ย แล้วทีนี้ก็เซตว่าเราอยากให้มันโดดสูงแค่ไหน jump height เท่ากับ สามสิบ แล้วกัน นี่นะครับ เราก็จะทำการเท่ากับ jump height อย่างนี้ ทีนี้นะครับพอเวลาเราถือเนี่ย มันจะกระโดดสูงแล้วเนาะ ต่อไปนะครับ เวลาเราไม่ได้ถือเนาะ tool จุด unequip อ่า แบบนี้เนาะ เราก็ทำแบบเมื่อกี้เลยเนาะ แต่ว่าเราจะเซตค่าให้มันเป็น default jump เนาะ ต่อไปทีนี้เราลองเล่นดูนะครับว่ามันโดดสูงจริงไหม เราลองเช็คดูก่อนนะว่ามันโดดแค่ไหน ประมาณนี้เนาะ แล้วลองหยิบมา อ๋อหยิบยากจัง โอเค อ่า เห็นไหมโดดสูงแล้ว พอเราไม่ถือ โอเค พอเราถือปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เราสามารถใช้อีเวนต์เพิ่มเติมแบบนี้ได้นะครับ คือ tool จุด activate ก็คือเวลาเราคลิกเนาะ connect อ่า ฟังก์ชัน แล้วก็สั่งปริ้นดูนะ คลิก เดี๋ยวเราไปเก็บ โอเค พอเราคลิกใช่ไหม เห็นไหมมันจะทำงานเนาะ ส่วนเราเราจะไปดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่เราเนาะ มี activate แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งเนาะ เป็น tool จุด deactivate ก็คือเมื่อเราปล่อยเมาส์ มันจะรันฟังก์ชันนี้เนาะ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ การสร้าง tool ซึ่งต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเจ้า tool เนี่ย เราอยากให้มันเพิ่มใส่ player เลยเนาะ เราก็ทำการลากเจ้า tool เนี่ยไปใส่ replicate storage นี่ ทีนี้นะครับ เราก็จะเขียนสคริปต์นะครับ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ โดยการดึง player มาก่อน game s player นี่นะครับ เราก็จะทำการ player player add แล้วให้รันฟังก์ชันเนาะ โอเค player ทีนี้นะครับ เมื่อ player add แล้วเราก็ทำการ player character add เอ้ย มันรู้ได้ไงวะ โอเคครับผม ทีนี้เราก็เขียนอย่างนี้นะ player character add ก็คือทุกๆครั้งที่ตัวละครเราถูกสร้างขึ้นมา มันจะรันก็ต่อเมื่อแบบพอเราตายใช่ไหม ตัวละครเราจะถูกสร้างใหม่ เราก็จะยัดของใส่เข้าไปเพิ่มเนาะ ทีนี้เราจะดึง replicate storage ออกมาก่อน replicate storage เขียนยังไงแล้ววะเนี่ยลืมละ replicate storage โอเค ทีนี้นะครับเราจะดึงเจ้า tool ออกมาก่อนเนาะ local tool เท่ากับ replicate storage wait for child tool โอเค ไอ้พวกนี้เราจะลบออกเนาะ เราไม่ได้ใช้ ทีนี้นะครับ if humanoid ทีนี้นะครับเราก็ทำการ clone tool เนาะ tool เอ่อ new tool เท่ากับ tool clone โอเค พอเรา clone ใช่ไหม เราก็จะทำการใส่เข้าไปที่ตัวละครเนาะ โดยการ new tool จุด parent เท่ากับอ่า character โอเค ทีนี้นะครับ พอเราเข้าเกมมันควรจะเด้งเข้ามาในตัวแบบนี้เนาะ โอเค ก็ถือว่าเราใช้ได้แล้ว ต่อไปนะครับ เราจะไปดูกันกับ accessory เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนหน้าจอเนาะ ซึ่ง accessory เนี่ย ผมจะยกเจ้านี่เป็นตัวอย่างเนาะ อย่างเช่น ผมอยากได้เจ้าเสื้อตัวเนี้ยมาใส่เนาะ แล้วก็ทำการคัดลอก ยู อาร์ แอล เนาะที่มันเป็นตัวเลขเนี่ยคัดลอกมา พอคัดลอกมาแล้วใช่ไหมครับให้เรากลับมาที่ Roblox เนาะเราจะต้องโหลดปลั๊กอินที่ชื่อว่าโหลด Catalog Item เนาะอันนี้ก็ลอง search ดูได้ในปลั๊กอินตรงนี้เนาะทีนี้พอเรากดบวกใช่ไหมเราก็ใส่ปึ๊บโหลดอ่าเห็นไหมเราจะได้เจ้านี่มาแล้วอ่าอยู่ไหนแล้ววะเดี๋ยว set position ให้มันก่อนมันไปอยู่ไหนไม่รู้ไหนวะอ่าอยู่นี่ เห็นไหมเราจะได้เสื้อมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากใส่ใช่ไหมนี่เราจะได้เจ้า accessory ตัวนี้มาเนาะนี่เราก็ตั้งชื่อไปเออ shirt เขียนงี้ปะวะไม่รู้ โอเค ทีนี้เราก็ลากไปใส่เจ้า replicate storage เนาะปึ๊บโอเค ทีนี้เราก็ทำแบบเมื่อกี้เนาะเราจะดึงเจ้า shirt s h i r t มั้ง replicate storage made for child shirt อย่างนี้เนาะแล้วก็ local new shirt เท่ากับ shirt clone แล้วก็ new shirt จุด parent เท่ากับ character ลองดูเนาะอ่าเห็นไหม ได้เสื้อแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับผมก็สำหรับ Tool และ Accessory ก็มีประมาณนี้เนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ